แต่ BLW นิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณแม่หลายๆคนก็ถามแม่โบมาเนาะว่าแม่ BLW นะคะ คือการที่ให้ลูกค่ะหยิบกินอาหารเข้าปากเองเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียข้อด้อยนะคะ แตกต่างจากเอ่อคุณแม่นะคะ ที่แบบว่า ป้อนลูกแบบบดปั่นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
ตรงนี้ค่ะแล้วแต่ความสะดวกของของแต่ละบ้านนะคะเนาะแต่ถ้าคุณแม่ค่ะจะป้อนแบบ BLW นะคะก็คือว่า BLW หรือว่า Baby Led Weaning ก็คือว่าเป็นการป้อนนะคะโดยการที่เราวางอาหารไว้ให้ลูกกินนะคะแล้วลูกค่ะคือจะต้องแบบนั่งเก้าอี้แล้วต้องหยิบอาหารหยิบจับเข้าปากเองเราเนี่ยจะสามารถทำได้ก็คือว่าอยู่กับเขานะคะชมเชียร์ให้คำชมเชยว่าลูกดีเยี่ยมเก่งมากเลยลูกเอาอีกเอาอีกเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณจะไม่สามารถที่แบบว่าไปตักอาหารป้อนข้าวให้ลูกได้นะคะเนาะคืออย่างที่บอกแหละมันก็จะมีข้อดีข้อด้อยถ้าสมมติคุณแม่คนไหนนะคะที่ลูกเนี่ยมีปัญหาคือมีโรคประจำตัวตัวเล็กนะคะหรือว่าน้องเด็กคนไหนที่คลอดก่อนกำหนดอะไรพวกนี้ค่ะในส่วนของตรงนี้เราค่อนข้างซีเรียสเนาะที่ให้ลูกเราค่ะได้ปริมาณสารอาหารที่เพียงพอเหมาะสมสำหรับในเรื่องของการเจริญเติบโตถ้าสมมติว่าจะป้อนแบบว่าหยิบกินนะคะอาจจะต้องแบบคุยกับคุณหมอนิดนึงว่าเอ๊ะในกรณีแบบนี้คุณหมอเห็นว่าอย่างไรดีอะไรแบบนี้นะคะเนาะเออคือถ้าสมมติว่าเป็นแบบป้อนแบบ BLW นะคะข้อดีก็คือว่ามันเป็นการหยิบกินอาหารลูกจะได้ฝึกพัฒนาการหลายด้านเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแบบว่าฝึกเคี้ยวฝึกกลืนเพราะว่าการการกินแบบนี้นะคะก็คือมันจะเป็น step ที่ต่อไปค่ะลูกจะต้องสามารถที่แบบกินข้าวได้เหมือนผู้ใหญ่เรานะคะเนาะเออแล้วก็นอกจากนี้คือฝึกพัฒนาการในเรื่องของการมองเห็นนะคะฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กอะไรพวกนี้นะคะเนาะเออเพราะฉะนั้นก็คือว่ามันก็มีทั้งข้อดีข้อด้อยนะคะคุณแม่ก็คือลองชั่งตวงกันเอานะคะว่าจะอย่างไรถ้าในส่วนของการฝึกลูกกินข้าวตามวัยเองหยิบหยิบกินเองนะคะสามารถเริ่มฝึกได้เมื่อลูกนะคะนั่งได้ก็ราวๆประมาณสักหกเดือนนะคะเนาะแต่ว่าที่สำคัญคือในส่วนของการฝึกตรงนี้จะต้องนั่งเก้าอี้กินข้าวเท่านั้นนะคุณแม่จะต้องให้ลูกค่ะนั่งเก้าอี้กินข้าวแล้วก็คือจะต้องแบบว่าวางอาหารไว้นะคะแล้วการทำอาหารของคุณแม่เองคือจริงๆมันจะมีแบบวิธีการทำเนาะยกตัวอย่างเช่นคุณแม่เอาผักบรอกโคลีเอาแครอทเอาฟักทองนะคะเอาไปผ่านกระบวนการต้มนึ่งหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะให้มันมีความนิ่มจากนั้นคุณแม่ค่ะกระตุ้นให้ลูกหยิบจับอาหารเข้าปากอะไรแบบนี้นะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือคุณแม่จะต้องอยู่กับลูกตลอดเวลานะคะเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เองนะคะคุณแม่ค่ะจะต้องอยู่กับลูกเพื่อป้องกันเนาะไม่ให้ในส่วนของอาหารค่ะมันมีการแบบติดคอลูกนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่เองก็จะต้องมีเทคนิคในเรื่องของการที่แบบช่วยชีวิตลูกเวลาที่ลูกนะคะมีอาการคือแบบว่าสำลักนะคะหรือว่าข้าวหรืออาหารตรงนั้นติดคอลูกนะคะแต่ถามว่าคือจริงๆอ่ะน้องเด็กอ่ะเขาจะ happy นะมันจะค่อนข้างมีความสุขแต่ว่าเราอ่ะไม่สามารถแบบกะปริมาณอาหารได้ถ้าลูกเราเจริญเติบโตสมวัยพัฒนาการดีตัวโตนะคะเนาะเออเราก็สามารถที่จะให้ลูกกินเป็นในส่วนของแบบหยิบจับอาหารเข้าปากกินเองก็ได้เช่นเดียวกันหรือคุณแม่บางคนเวลาลูกแบบ แปดเก้า เดือนแล้วคุณแม่เจอว่าป้อนช่วงเวลาเนี้ยลูกไม่ให้ความร่วมมือเลยแม่ ทำไมรู้สึกว่าป้อนข้าวแล้วลูกเมินหน้าเมินหน้าเมินหน้าจังเลย คืออย่างที่บอก แปด เดือนพัฒนาการในเรื่องของการหยิบจับอาหารของเขาเนี่ยค่ะ มันเริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้ว ถ้าคุณแม่นะคะ คิดอะไรไม่ออกคุณแม่ลองวางจานข้าว แล้วลองเอาอาหารนะคะ วางไว้ด้านหน้าแล้วดูซิว่าลูกค่ะหยิบจับอาหารเข้าปากหรือไม่ ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยลูกหยิบจับอาหารเข้าปากแสดงว่าลูกของคุณแม่ค่ะ มีความที่แบบเฮ้ยอยากจะกินแบบนี้ เพราะเวลาที่เขากินแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เขารู้สึกสนุก มีความสุข แล้วเขาจะมีความรู้สึกภาคภูมิใจว่าเอ้ยฉันทำได้อะฉันทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูเพราะฉะนั้นถ้าแบบ แปดเก้า เดือนนะคะ เจอว่าลูกไม่ค่อยกินนะคะ การที่แบบป้อนแบบ BLW ก็จะพอช่วยให้ลูกแบบกินอาหารได้ หรือว่าคุณแม่บางคนจะ mix and match เลยก็ได้นะคะ วันนี้จะบดปั่นนะคะ พรุ่งนี้มีเวลาอยู่กับลูกเต็มที่ก็ให้ลูกกินแบบ BLW แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะโอเคไหมโอเคไหมคะ จบนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลสวัสดีนะคะ วันนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์ <laughs>